สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลูกก็จะมาทำเมนูไก่ตุ๋นเห็ดหอมค่ะ เนื้อไก่นุ่มๆ รสชาติละมุนกลมกล่อม ไม่รอช้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลูกก็จะมาทำเมนูไก่ตุ๋นเห็ดหอมค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีน่องไก่ค่ะแม่ลุงใช้ประมาณ2น่อง แล้วก็เห็ดหอมสดนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้ เครื่องปรุงของเราก็จะมีเกลือ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็สามเกลอนะคะ ก็จะมีกระเทียมรากผักชีพริกไทย แม่ลุงก็จะนำเห็ดหอมมาหั่นเตรียมไว้นะคะ ใครจะไม่หั่นก็ได้จะใช้ทั้งดอกเลยก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีเห็ดหอมสดใช้เป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้นะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ก็แนะนำว่าให้ล้างแล้วก็แช่ให้นิ่มก่อนนะคะสำหรับเห็ดหอมแห้ง นำสามเกลอมาโขลกค่ะ พริกไทยก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชี3ราก แล้วก็กระเทียมไทย1ช้อนโต๊ะค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะแม่ลุงใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ 1.5 ลิตรค่ะ แล้วก็ตักสามเกลอใส่ลงไปเลย ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะแม่ลุงใส่ลงไปประมาณ2ช้อนชา เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลทรายประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวแม่ลุงใส่ลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้ในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ว่าอยากให้สีเข้มประมาณไหน ถ้าอยากให้เข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มลงไปได้อีกค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใส่น่องไก่ลงไปเลยค่ะแม่ลุงใช้ประมาณ 2 น่อง และก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ใส่ลงไปได้ตามชอบ ตุ๋นไก่ของเราด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าไก่ของเราจะนุ่มแล้วก็เปื่อยดีค่ะ แม่ลุงก็ตุ๋นมาได้สักพักแล้วนะคะทุกคน ไก่ของเราก็นุ่มสุกดีแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูไก่ตุ๋นเห็ดหอมของเรานะคะ น่าสดมากๆเลยค่ะ รสชาตินี่ละมุนกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ